การครั้งที่สามครับผม
<laughs> เส้นทางนะครับ เส้นทางที่เราจะมาสำรวจโรงเรียนนะครับ
มันทำไมไม่มีปุ่ม stop ไว้ไอ้ฟูนี่วะ ไอ้เหี้ยเออมันต้องมีปุ่มดิ
เส้นทางจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคดเคี้ยวเลี้ยวรอด
เออเอาหน่อยพี่
ขึ้นลง
ส่งผมด้วยนะ
เป็นธรรมดานะครับ มีคอนกรีต สลับกับทางลูกรังเป็นช่วงๆนะครับ
ลูกลังลูกลังพี่
โซเฟอร์ครับโซเฟอร์เบาๆเสบียงเสบียง <laughs> เสบียงกระดุกกระดักหมดแล้ว
ทราบครับทราบ
ได้ครับได้ได้ได้อย่าไปครับอย่าไป
หลุมไม่กลัวครับกลัวตกหลุมรักแถวคนแถวนี้ครับผม
คุณชายดูลายหน่อยคุณชาย ระวังขอนไม้ ขอนไม้ใหญ่ไอ้ขวามือขวามือ กูนี่แหละระวัง <laughs> ระวังครับระวังขอนไม้นะครับ <laughs>